สวัสดีครับ ผมเบนซ์เชกชนกนะครับ วันนี้พบกันอีกแล้วครับกับรายการ bisproperty
ฝากขายบ้าน คอนโด ด้วยทีมงานมืออาชีพ ติดต่อเลย
วันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตเทรนด์กันนิดนึงนะครับเกี่ยวกับหัวข้อการเลือกซื้ออสังหานะครับที่อยู่อาศัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านทาวน์โฮมคอนโดนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ว่าเราต้องพิจารณาหัวข้ออะไรกันบ้าง จริงๆ หัวข้อนี้นะครับที่เกี่ยวกับการเลือกบ้านเนี่ยผมเคยพูดไปแล้วในประมาณสัก สามสี่ ปีที่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าพอปัจจุบันเนี่ย หลายๆอย่างนะครับมันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับในตอนนี้นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับ หกสิบเก้า เนี่ยก็เปลี่ยนแปลงมาระยะเวลาประมาณ สี่ห้า ปีแล้วนะครับเทรนด์ต่างๆมันเลยเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับปัญหาใหญ่ๆตอนนี้เลยนะครับในภาพรวมเลยนะครับจากที่เดิมเนี่ยนะครับข้อที่หนึ่งเนี่ยเราต้องเลือกบ้านรูปแบบบ้านอะไรกันก่อนเนี่ยตอนนี้กลายเป็นว่า ยอด reject ของธนาคารมันเยอะมากๆเลยครับการซื้อการขายนะครับที่ผมทำการตลาดอยู่ปัจจุบันนะครับแล้วก็ขายทั้งมือหนึ่งมือสองเนี่ยข้อแรกเลยนะครับที่เราจะประเมินตัวเองนะครับในการพิจารณาเลือกซื้ออสังหาต่างๆนี่คือเรื่องวงเงินก่อนเลยครับเรื่องวงเงินเนี่ยนะครับมันก็สะท้อนมาถึงเขาเรียกว่าความสามารถในการผ่อนนะครับผมเราต้องรู้ก่อนว่ารายได้ของเราเท่านี้กู้ได้เท่าไหร่ถูกไหมครับอันนี้เป็นปัญหาสากลมากๆไม่ว่าจะเป็นตลาดไหนก็ตามนะครับในช่วงที่เป็นตลาดตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะครับ first jobber เนี่ยก็คือจบมาทำงานใหม่ๆแล้วอยากจะซื้อจนถึงทำงานไปสักพักหนึ่งแล้วเริ่มเป็นผู้จัดการขนาดกลางๆหรือขนาดโตขึ้นแล้วเนี่ยก็จะมีคนสอบถามเรื่องแบบนี้หมดเลยว่าฐานเงินเดือนเท่านี้จะกู้ได้เท่าไหร่แล้วเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าฐานเงินเดือนเท่านี้จะกู้ได้เท่าไหร่ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกง่ายๆเลยครับเพื่อนๆพิจารณาแบบคร่าวๆก่อนนะครับโดยที่ยังไม่ต้องไปคุยกับแบงก์หรืออะไรก็ตามนะครับปัจจุบันนะครับธนาคารเนี่ยจะให้กู้นะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เท่า ของ ฐานเงินเดือนเราครับอ่าผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับ เงินเดือน สองหมื่น บาทถ้าเก้าสิบเท่าของเงินเดือนเท่ากับเท่าไหร่รู้ไหมครับเก้า สอง สิบแปดนะครับเงินเดือน สองหมื่น บาทโดยที่เรายังไม่เคยผ่อนอะไรนะครับ สองหมื่น จะกู้ได้ล้านแปดครับเพื่อนๆเราจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าอ่ะโอเคเราเริ่มพิจารณาตัวเองได้แล้วว่า เงินเดือนประมาณนี้จะกู้ได้เท่าไหร่ อันนี้คือการประเมินเบื้องต้นสำหรับเราเองนะครับไม่ได้เป็นข้อมูลที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆต้องได้ตามนี้นะเพราะว่ามันแล้วแต่ครับว่า บริษัทที่เราทำงานจะมีตัดเกรดว่าเกรด A B C แล้วแต่ธนาคารนะแต่การที่จะประเมินเบื้องต้นเนี่ยอยู่ประมาณนี้เลย แล้ววงเงินที่เราได้ล้านแปดเนี่ยถามว่าผ่อนเท่าไหร่ปัจจุบันนะครับธนาคารให้ผ่อนล้านละนะครับ สี่ถึงห้าพัน บาทล้านละ สี่ถึงห้าพัน บาทก็แสดงว่าอะไรคอนโดสองล้านบาทสมมุตินะครับ ล้านละ สี่พัน คอนโดสองล้านจะผ่อนที่ แปดพัน บาท นะครับ อันเนี้ยเป็นราคากลางๆมันจะมีโปรโมชั่นพิเศษเช่นล้านละ สองพันห้าร้อย ล้านละ สามพัน ล้านละ สามพันห้าร้อย อันนี้ไม่เป็นไรเนาะแล้วแต่โปรโมชั่นแต่กลางๆไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆว่าล้านละ สี่พัน บาท บ้านสามล้านผ่อนเท่าไหร่ครับ สี่ สาม สิบสอง หมื่นสองพัน บาทอ่าเรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าเนี่ยเรารู้ตัวเองคร่าวๆแล้วมันคือการประเมินตัวเองนะครับ จากฐานเงินเดือนไปสู่วงเงินที่เราจะได้ จากวงเงินที่เราจะได้ราคาบ้านเนี่ยไปสู่ยอดผ่อน หนึ่ง สอง สาม เราเริ่มเห็นแล้วว่าถ้าผ่อนเท่านี้เฮ้ยเรายังพอได้นะหรือผ่อนเท่านี้ไม่ไหวแฮะเราลดราคาบ้านลงมาหน่อยดีกว่านะครับอ่าหนึ่งข้อหนึ่งเนี่ยเสร็จแล้วในส่วนที่สองนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยซื้ออสังหาอะไรมาก่อนเนี่ยมันจะมีเรื่องการ การวางจองการ ดาวต่างๆเนี่ยแบบบางคนจะไม่ทราบเลยว่ามันต้องจ่ายอะไรยังไงบ้างนะครับปัจจุบันเนี่ยเรื่องนี้ง่ายขึ้นกว่าการซื้ออสังหาในสมัยก่อนแล้วนะครับอ่าสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นการซื้ออสังหาโดยที่บางอย่างเนี่ยยังไม่เสร็จนะครับบ้านหรือคอนโดต่างๆเนี่ยมันมีการแย่งซื้อกันเยอะใช่ไหมครับพอมันมีการแย่งซื้อเยอะเนี่ยอสังหาที่เราจะซื้อเนี่ยมันยังไม่เสร็จพอยังไม่เสร็จเนี่ยมันคือการจองจองเพื่อให้รอโครงการเนี่ยกำลังสร้างนะครับ ตอนที่เขากำลังสร้างเนี่ยมันเลยต้องมีดาวเพื่อนๆสังเกตไหมว่ามันจะมียอดจองยอดดาวต่างๆเนี่ยมันเลยต้องมีการผ่อนเพื่อรอบ้านเสร็จหรือผ่อนเพื่อรอคอนโดเสร็จแต่มีปีปัจจุบันนะครับอ่าสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหรือหกสิบเก้าเนี่ย มันมีอสังหาที่เสร็จแล้วเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นเรื่องดาว หลายที่นะครับหลายตึกที่แบบพร้อมโอนแล้วนะมันไม่ต้อง ชำระในก้อนนี้เลยเพียงแค่ทำเรื่องจองกับทางโครงการหรือจองกับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านมือหนึ่งมือสองครับทำแค่เรื่องจองนะครับ จองเสร็จเรียบร้อยงวดดาวไม่มีเลยนะครับ ไม่ต้องชำระอะไรเลยแล้วก็รอโอนเลยนะครับก็คือไปยื่นกู้กับสินเชื่อธนาคารวงเงินออกมาเมื่อไหร่ก็ไปโอนที่กรมกรมที่ดินได้เลยข้อที่สามของในหมวดการเงินนะครับเมื่อกี้เราผ่านไปเรื่องประเมินวงเงินตัวเองแล้วนะครับแล้วก็พวกเงินจองเงินดาวต่างๆนะครับอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่าใช้จ่ายแฝงต่างๆมีอะไรอีกบ้าง ในปีปัจจุบันมันจะมีนโยบายรัฐครับการซื้อการขายเนี่ยบ้านที่ไม่เกินเจ็ดล้านบาทเนี่ยเขาเวฟให้เวฟหมายถึงว่าค่าโอนและค่าจดจำนองยิ่งในปีนี้นะครับจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับช่วงกลางปีนะครับนโยบายรัฐก็จะมีถึงประมาณสิ้นเดือนพฤษภาคม ค่าโอนเนี่ยโอนกรรมสิทธิ์ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหลือแค่ จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับคือหลัก สองหมื่น บาทสมมตินะครับค่าโอน สองหมื่น จะเหลือแค่แบบหลักร้อยบาทเลยแล้วก็ค่าจดจำนองจดจำนองก็คือเวลาเราไปยื่นกู้นะครับคอนโดสองล้านบาทค่าจดจำนอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันจะตก สองหมื่น กว่าบาทเหลือแค่ จุดศูนย์หนึ่ง เหมือนกันนะครับก็จาก สองหมื่น บาทจะเหลือแค่หลักร้อยบาทเช่นเดียวกันครับเพื่อนๆนโยบายนี้นะครับมีจนไปถึงกลางปีหน้าเลย สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อันสุดท้ายสำหรับหมวดการเงินนะครับใน ข้อแรกก็คือเรื่องดอกเบี้ยต่างๆนะครับเรทดอกเบี้ย เป็นความโชคดีของเพื่อนๆที่จะซื้ออสังหาในช่วงปีนี้นะครับสองปีเนี้ยดอกเบี้ยถูกโดยอัตโนมัติเลยครับโดยที่เราไม่ต้องแบบไปต่อรองกับธนาคารเลยนะครับ เพราะว่าในการซื้อขายปัจจุบันน่ะลดลงค่อนข้างเยอะนะครับมีการซื้อขายมีการโอนน้อยลงกว่าใน สองถึงสาม ปีที่แล้วหลังโควิดเนี่ยมีการซื้อขายบ้านดีมากๆนะครับช่วงปีนี้เองเกือบทุกธนาคารเองก็ลดราคาลดค่าโอน ใช่ไหมครับเห็นหมดเลยว่าค่าโอนก็ลดจดจำนองก็ลด ดอกเบี้ยก็ลดนะครับธนาคารต่างๆเนี่ยครับเพื่อนๆลองไปดูเรทนะ ส่วนใหญ่นะอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หลายธนาคารเลย แล้วก็มีหลายหลายธนาคารที่เข้าไปคุยแล้วเนี่ยได้ต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ธนาคารต่างๆเนี่ยเพื่อนๆลองไปคุยที่เคาน์เตอร์ตามห้างได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาจะมีแผ่น ต่างๆเนี่ยเอาไว้ให้ดูเลยนะครับว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วเขาจะมีดอกจันเอาไว้ครับว่าถ้าทำประกันกับเขาหรืออะไรก็ตามเนี่ยดอกเบี้ยก็จะถูกลงไปอีกนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆลองเลือกดูได้เลยว่าช่วงนี้ดอกเบี้ยดีมากๆนะครับ โดยธนาคาร ที่ดอกถูกมากๆนะครับ ถ้ายิ่งใครมีสวัสดิการเนี่ยใช้สวัสดิการหรือ เอ็ม โอ ยู ของบริษัทได้เลยนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ก็จะมีหลายธนาคารที่เป็นกึ่งๆของรัฐด้วยนะครับ ก็ที่ ราคาดอกเบี้ยดีมากๆนะครับ ก็มีธอสกรุงไทยหรือออมสินต่างๆนะครับ เพื่อนๆลองไปดูได้ แต่ละธนาคารเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไป เช่นธอสเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดอกเบี้ยหน้าต่ำ หน้าต่ำหมายถึงว่า สาม ปีแรกเนี่ยเขาจะไม่ใช่แบบ สองจุดห้า หรือ สาม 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 นะครับ ของธอสที่เดียวเนี่ยจะเป็นลักษณะหน้าต่ำก็คือในปีแรกๆเนี่ยคืออาจจะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเลย แต่เขาจะไม่ให้เต็มปีนะครับ เพื่อนๆลองมาสังเกตดูเนาะ เขาจะให้แค่ หก เดือนแรก หก เดือนที่สอง นะครับ ปรับดอกเบี้ยทุกๆหกเดือนนะครับ การที่เลือกดอกเบี้ยลักษณะนี้ครับ ที่เขาเรียกว่าที่เขาเรียกว่าหน้าต่ำนะครับ จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องโปะนะครับ เพื่อนๆ หมายถึงว่าเรารู้ว่าเราจะมีกำลังในการโปะใน หก เดือนแรกเลย จะไม่ใช่เป็นการผ่อนไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อโปะไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีข้อดีสำหรับคนที่เลือกดอกเบี้ยหน้าต่ำเพราะว่าในปีที่สองปีที่สามดอกเบี้ยมันจะเริ่มขึ้นขึ้นแบบเป็นขึ้นบันไดเลยนะครับ ในธนาคารบางธนาคารก็จะเป็นดอกเบี้ยที่ใกล้ๆเคียงกัน คือไม่ได้ต่ำมากอยู่กลางๆสองบาทห้าสิบ สองบาทเจ็ดสิบ สามบาท สามเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นนะครับ การผ่อนเนี่ยมันจะสม่ำเสมอ เช่น วงเงิน ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน ทั้งปีก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ปีหน้าจาก เจ็ดพัน ก็จะเป็น เจ็ดพันแปดร้อย ปีถัดไปอาจจะเป็นแค่ แปดพันสองร้อย อะไรเงี้ยครับ มันจะขยับนิดเดียว แต่ถ้าเป็นดอกเบี้ยที่หน้าต่ำนะเพื่อนๆ ธอสเนี่ย ปีแรกๆมันจะถูกเลย สี่พัน กว่าบาท แล้วมันจะไม่เหมาะสำหรับคนที่ไม่โปะนะครับ เพราะว่าผ่อนไปแป๊บเดียวมันจะเปลี่ยนเลย หก เดือนปุ๊บจาก สี่พัน จะกลายเป็น เจ็ดพัน เจ็ดพัน จะกลายเป็น เก้าพัน เก้าพัน จะกลายเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน อ่า มันจะเป็นลักษณะนี้เพื่อนๆลองไปพิจารณาดูนะครับ หมวดแรกนะครับ หมวดประเมินตัวเองจบไปแล้วนะครับ วันนี้เราคุยแค่สามหมวดนะครับ จบเลย อันที่สองนะครับ อ่า หลังจากที่เราประเมินตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับ รู้แล้วว่าวงเงินเราประมาณไหน อันที่สองก็คือการเลือกวัตถุประสงค์ของการซื้อของเรา เช่น ซื้อเพื่ออยู่อาศัยชั่วคราว หรือซื้ออยู่ยาว หรือซื้อเป็นแบบ อ่า ตั้งหลักปักฐานเลย หรือจะซื้อลงทุน ที่เราต้องดูหมวดนี้นะครับ เนื่องจากนี้ครับเพื่อนๆ อ่า ในกรุงเทพเนี่ย ปริมณฑลเนี่ย หรือในเมืองใหญ่ๆนะมันจะเป็นลักษณะเดียวกันก็คือลักษณะเมือง ผังแบบไข่ดาว ไข่ดาวในที่นี้ก็คือส่วนของไข่แดงเนี่ยคือใจกลางเมืองราคาจะสูงมากนะครับ ส่วนไข่ดาวเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าวงแหวนรอบนอกของตัวเมืองต่างๆเนี่ยราคามันจะลดหลั่นลงไปนะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าวงเงินเราได้เท่าไหร่ เพื่อนๆจะเลือกโซนออก เพราะว่าเราไม่สามารถเอาวงเงิน สองสาม ล้านไปหาบ้านในกรุงเทพได้ หาในตัวเมืองจริงๆอ่ะไม่ได้ เพราะอะไรไหมครับ ในตัวเมืองเองหรือใกล้รถไฟฟ้าต่างๆเนี่ย สมมติว่ามีใครใครที่ยังไม่มีความรู้ใช่ไหมครับ มีงบห้าล้านบาทอยากได้บ้านเดี่ยว อ่า อยู่ใกล้ๆ เอ็ม อาร์ ที ถ้าเพื่อนๆทราบข้อมูลเบื้องต้นแล้ว เพื่อนๆจะรู้ทันทีเลยว่ามันไม่มีเลยครับเพื่อนๆ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น เอ็ม อาร์ ที สถานีไหนก็ตามนะครับ ล้อมรอบ เอ็ม อาร์ ที จะเต็มไปด้วย ราคาที่เป็นแบบเริ่มต้นจากคอนโดนะครับ หรือจะเป็นหมู่บ้านเก่าๆ หรือเป็นทาวน์โฮมเก่าๆก็จริง แต่ราคาจะสูงหมดเลยครับ ในเฉพาะกรุงเทพนะครับ กรุงเทพเนี่ย ชั้นใน ถ้าจะหาบ้านนะครับ สตาร์ทกันก็น่าจะมีต้องต้องมี สามสิบ ล้าน อย่างกรุงเทพนะครับ ในตัวเมือง บี ที เอส สาย บี ที เอส ทั้งหมดนะครับ ถ้าบอกว่าเพื่อนๆอยากจะหาบ้านเนี่ย ในกลางเมืองแบบนี้แล้วใกล้ บี ที เอส ด้วยนะครับ ก็จะมีอยู่ตามซอยต่างๆ มีนะครับ แต่ผมคิดว่าต้องมี budget อย่างน้อยๆ สามสิบ ล้าน แล้วเป็นบ้านเก่าด้วยนะครับ ต่อให้เป็นบ้านใหม่เนี่ย ก็จะไม่ใช่บ้านเดี่ยวครับเพื่อนๆ อันนี้เราต้องทำใจได้เลย อาจจะเป็นทาวน์โฮม โฮมออฟฟิศ ที่ราคาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้าน อันนี้ยังหาได้ แต่ถ้ามีงบต่ำกว่า สิบ ล้านเมื่อไหร่นะเพื่อนๆ ไม่มีแน่นอน เราต้องไปหาในส่วนของไข่ขาว นะครับ อาจจะเป็น รถไฟฟ้าส่วนต่อขยาย ส่วนต่อขยายในที่นี้ก็คือ ถ้าเป็นโซนของ บางนานะครับ ออกมาทางแบบรอบนอกแล้วเนี่ย ส่วนที่น่าจะหาได้เนี่ยก็จะเป็นแบบพระโขนงอ่อนนุชนะครับ ออกมาหน่อยประเวศต่างๆเนี่ย อันนี้จะเริ่มหาได้แล้วที่ต่ำสิบล้านเนี่ยก็จะเริ่มมีละ มีทั้งบ้านกลางเมือง มีทั้ง โฮมออฟฟิศต่างๆ หรือจะเป็นบ้านแฝดต่างๆ มันจะเริ่มมีละในงบที่ ห้า ล้าน เจ็ด ล้านนะครับ ถ้าใครถนัดโซนรถไฟฟ้าสายทางอื่นที่ไม่ใช่มาฝั่งบางนาใช่ไหมครับ จะเป็นทางรังสิตลำลูกกาเนี่ย ปลายๆของสถานีนะครับ เช่นจบที่สถานีคูคตเนี่ยก็ไล่ไล่ไล่ลงไปนะครับ ก็จะเริ่มเห็นว่าจะมีแบรนด์บ้านต่างๆนะครับ อยู่ตามสถานีส่วนต่อขยายนะครับ ก็จะมี เจ็ด ล้าน แปด ล้าน สิบ ล้านนะครับ แล้วก็จะมีคอนโดต่างๆเรียงกัน เราจะเห็นเลยว่าราคาเนี่ยครับเพื่อนๆ ถ้าเรามี budget แค่ไหนเนี่ย เราจะได้ประหยัดเวลาของตัวเองนะครับ เรารู้เลยว่าต้องไปเลือกที่โซนไข่ขาวละ ส่วนต่อขยายรอบนอกนะครับ รถไฟฟ้าสายสีม่วงสีน้ำเงินเนี่ย ก็จะต้องออกไปรัตนาธิเบศร์บางใหญ่ต่างๆเนี่ยครับ ถึงจะมีบ้านที่ราคาลดลงนะครับ ส่วนใครที่แบบอยากแบบได้ถูกไปอีกนะครับ แนะนำเลยครับ นอกจากไข่แดงไข่ขาวก็จะเป็นแบบขอบจานเลยนะครับ <laughs> ในที่นี้นะครับ ผมเองก็อยู่ขอบจานครับเพื่อนๆ <laughs> ก็คือเมืองที่แปะอยู่กับ ตัวกรุงเทพนั่นเอง ผมอยู่นนทบุรีนะครับ ผมคิดว่าเออโซนเนี้ยเป็นโซนที่เหมาะสม เราก็จะเป็นแบบเราถนัดโซนไหนเราก็เลือกโซนนั้นนะครับ ไข่แดงคือกรุงเทพ ไข่ขาวคือวงแหวนรอบนอก เราก็เลือกขอบๆหน่อยครับ ที่เข้าเมืองสะดวก อ่า พอเลือกนนทบุรี หรืออ่าสมุทรปราการ หรือรังสิตอะไรแบบนี้นะครับ ปทุมธานีเนี่ย พอเป็นขอบๆเนี่ยครับ budget สามล้านห้าล้านอ่ะคุณได้บ้านแฝดแล้ว จะกลายเป็นแบบมีแค่สามล้านก็สามารถเป็นบ้านได้ครับ อ่า แต่ไม่ใช่คอนโด แต่ถ้ามี budget สามล้านเหมือนกันนะครับ เราเข้าเมืองเมื่อไหร่อ่ะ จะได้แค่ห้องเล็กๆห้องนึงก็คือแบบ อ่า คอนโดอะครับ ปัจจุบันถ้าติดรถไฟฟ้าเนาะ เริ่มต้นเนี่ยผมว่ามีตารางเมตรละแสนหนึ่ง ตารางเมตรละแสนหนึ่งเนี่ยสามสิบตารางเมตรตกสามล้านแล้วเพื่อนๆ ถ้าออกขอบนอกหน่อยก็จะได้ห้องที่ใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับในงบเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับสุดท้ายพอออกขอบจานเนี่ยสามล้านเนี่ยจะกลายเป็นบ้านเลยเพื่อนๆในเรื่องของวัตถุประสงค์การซื้อนะครับอันนี้จะแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของเพื่อนๆเลยเพราะว่าไม่มีผิดไม่มีถูกเลยครับบางคนจะมองว่าสามล้านยอมอยู่ในเมืองดีกว่าหรือบางคนจะคิดว่าเอากำก้อนนี้ไปซื้อบ้านดีกว่าอันนี้เราต้องถามตัวเองเลยว่าเราจะเหมาะสมกับประเภทไหนนะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยก็อาจจะซื้อทาวน์โฮมก็ได้หรือต้องการบ้านที่ทันสมัยหน่อยเพราะปัจจุบันเนี่ยมันต้องเลือกตามที่คนอยู่อาศัยจริงๆนะครับเราอาจจะปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ได้แต่บางทีคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะไม่ทราบเช่นเทคโนโลยีของบ้านหรือไม่ก็การใช้รถ อี วี ต่างๆนะครับถ้าเรากำเงินไปแล้วบอกว่าพ่อแม่บอกว่าสามล้านเนี่ยซื้อได้เป็นร้อยวาเลยนะใช่ครับมีนะครับบ้านหนึ่งร้อยวาในราคาสามล้านสี่ล้านเนี่ยแต่ระบบไฟต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่เอื้ออำนวยต่อการใช้ชีวิตปัจจุบันแล้วนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่ได้ใช้เนี่ยเหล่านี้เราก็อาจจะซื้อได้ใช่ไหมครับ หมวดเนี่ยครับต่างๆเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ย แล้วก็เรื่องไลฟ์สไตล์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในการเลือกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเราทราบไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยเราจะเลือกบ้านได้ง่ายขึ้นเพื่อนๆเช่นผมยกตัวอย่างนะครับ บางท่านเนี่ยจะชอบออกกำลังกายใช้ฟิตเนสเป็นหลักนะครับ ข้อนี้แหละเพื่อนๆบางทีเราไปเลือกบ้านเลือกอะไรเงี้ยแต่บางอย่างมันไม่ตอบโจทย์เรา เราก็อาจจะให้น้ำหนักของบ้านหรือว่าทาวน์โฮมที่นั่นน่ะน้อยหน่อย เราอาจจะไปเลือกดูที่แบบส่วนกลางใหญ่ๆนะสำหรับคนที่ใช้เนี่ยมีผลเยอะมากนะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยใช้ฟิตเนสแบบเกือบทุกวันเลย ใช้สระว่ายน้ำเป็นหลักหรือไม่ก็ต้องมีจุด อี วี ต่างๆนะถ้าเป็นคอนโดเนาะต้องมีจุด อี วี ที่เยอะพอนะครับเพื่อนๆต้องฟังตรงนี้ให้ดีๆเพราะว่า บางที่นะครับ อี วี เนี่ยมีแค่บล็อกเดียวมีแค่พอมีเอาไว้โฆษณาแต่บางที่เนี่ยมีสามบล็อกห้าบล็อกจุดชาร์จนะครับมี สามถึงห้า จุดอย่างเงี้ยมีการใช้แบบเนี้ยแสดงว่าอะไรมันก็สามารถใช้ได้จริงๆนะครับไม่ได้เป็นแค่จุดโฆษณาเฉยว่ามีแค่จุดเดียวในส่วนของเมื่อกี้นะครับสำหรับแบบวัยรุ่นเนาะที่แบบเลือกเรื่องฟิตเนสเลือกเรื่องอ่า อี วี Charger หรืออะไรต่างๆเนี่ยครับหรือว่าจะเป็นระบบของคอนโดนะครับ แต่เทรนด์อันนึงที่ผมเห็นมาตลอดทางเลยนะครับในปีตั้งแต่ปีหกเจ็ดนะครับหกหก หกเจ็ด หกแปดเนี่ยแล้วก็เข้มข้นขึ้นนะครับเพื่อนๆจะสังเกตดูว่าตามถนนเส้นตัดใหม่ต่างๆเนี่ยรอบนอกกรุงเทพเนี่ยไกลๆเลยนะครับพูดคำว่านอกเมืองเลยมีบ้านใหญ่ๆขึ้นเยอะมากนะครับ เราเห็นราคาเนี่ยแบบหลังหนึ่งสามสิบล้านสี่สิบล้านโดยที่แบบ เห็นราคากับทำเลแล้วรู้สึกว่าไกลขนาดนี้เลยเหรอคือปกติมีสามสิบล้านเนี่ยเราต้องได้ได้ใจกลางเมืองแล้วอะแต่ปัจจุบันนะครับเพื่อนๆถ้าใครขับบ่อยๆเนี่ยจะเห็นเลยว่ารอบนอกที่ไกลๆที่แบบแทบไม่มี community อะไรเลยอะครับไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรเลยเนี่ยหรือมีก็น้อยมากๆมีแต่ปั๊มอะไรเป็นจุดจุดสองจุดเนี่ยมีบ้านโครงการใหญ่ๆขึ้นเยอะมากนะครับ จะบอกว่า อันนี้เป็นเทรนด์ใหม่เหมือนกัน เพราะว่าผมเคยเจอลูกค้าที่ซื้อลักษณะนี้หลายครั้งแล้วคำตอบที่ผมได้เนี่ยเป็นคำตอบเดียวกันก็คือเขาไม่จำเป็นต้องเข้าเมืองแล้ว อ่าแล้วกลุ่มลูกค้าเนี่ยในในก่อนหน้านี้ครับก่อนที่ผมจะเจอเทรนด์เนี่ย เราเห็นว่าส่วนใหญ่รอบนอกก็จะเป็นผู้ใหญ่ซื้อเพราะว่าเขาเกษียณแล้วถูกไหมครับผู้ใหญ่ซื้อต้องการอากาศดีๆไม่อยากจะเข้าเมืองอันนี้เราเข้าใจว่าหมวดเนี่ยเป็นหมวดสำคัญเลยแต่ล่าสุดเนี่ยเมื่อเดือนที่ผ่านมาลูกค้าที่มาซื้อเนี่ยอายุประมาณสามสิบกว่าเองครับ แล้วก็ต่างชาติด้วยมีทั้งคนไทยทั้งต่างชาตินะผมเจอซ้ำๆแบบนี้หลายครั้งเขาบอกว่าเขาไม่จำเป็นต้องอยู่ในเมืองแล้วแบบเดียวกันเลย เพราะว่าเขา work from home เขาทำงานผ่านทางออนไลน์เป็นหลักไม่ได้ขายของออนไลน์ด้วยนะครับแต่เป็นทำงานเกี่ยวกับแบบเกี่ยวกับ tech เกี่ยวกับ เอ ไอ หรือโปรแกรมเมอร์หรืออะไรก็ตามในหมวดที่มันสามารถทำออนไลน์ได้ แล้วเงินเดือนก็สูงๆกันหมดเลยทำงานออนไลน์ทั้งนั้นเลยครับเขาซื้อบ้านอยู่ไกลมากๆครับ เราเลยจะเห็นครับเพื่อนๆว่า รอบนอกของกรุงเทพเนี่ย ที่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นขอบจานที่ผมบอกว่าหาซื้อที่ถูกๆแต่มันจะมีขอบจานที่ขึ้นโครงการใหญ่ๆที่เป็นพรีเมียมอะครับจะมีคนกลุ่มนึงเนี่ยครับเทรนอายุแบบสามสิบปลายๆจนถึงสี่สิบกลางๆเนี่ยครับ ซื้อในหลักแบบยี่สิบล้านสามสิบล้านสี่สิบล้านเต็มไปหมดเลยครับเพื่อนๆโดยรวมนะครับเพื่อนๆจริงๆแล้วจากแบบ สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับกับเทรนด์ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนใหม่จากการที่เลือกบ้านก่อนใช่ไหม ถ้าเราอยู่ในตลาด mass ที่เราไม่ได้นี่พูดถึงแบบคนทั่วๆไปนะครับที่ไม่ได้เป็นแบบกลุ่มแพงมีหรือมีรายได้สูงๆโดยที่แบบเลือกบ้านหลังไหนก็ได้นะครับอันแรกก็คือประเมินตัวเองก่อนว่า วงเงินที่เราจะได้เนี่ย ได้ประมาณเท่าไหร่จากฐานเงินเดือนง่ายๆนะครับก่อนเข้าไปปรึกษาแบงค์เนี่ยก็ดูจากที่ผมบอกเลย เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเท่าของฐานเงินเดือนไว้ก่อนนะครับก็จะทราบวงเงินละ พอยเล็กๆถัดมา ผ่อนล้านละ สี่พัน บาทอ่าเราจะรู้แล้วว่าอ่าผ่อนได้หรือผ่อนไม่ได้นะครับ ผ่านจากจุดตรงนี้ไปเสร็จปุ๊บเราไปเลือกเลยครับว่าไลฟ์สไตล์เราเป็นยังไงเราเลี้ยงสัตว์ไหมออกกำลังกายใช้ฟิตเนสหรือ อี วี Charger อะไรต่างๆหมวดเนี้ยที่เป็นหมวดสำคัญกับไลฟ์สไตล์เรานะครับพอได้หมวดเสร็จเรียบร้อย เงินกับไลฟ์สไตล์บวกกันจะได้เป็น product ออกมาเลยครับเพื่อนๆเราไปเลือกเลยว่าเราจะเอาโซนไหนดีทำเลไหนดีนะครับเมื่อเลือกได้เรียบร้อยนะครับมันก็ได้แบบตรงเป้าหมายตรงจุดประสงค์ที่เราจะใช้งานจริงๆได้มากที่สุดนะครับแล้วเราก็จะซื้อโดยเข้าใจตลาดด้วยว่าอ่าเรามีงบเท่านี้เราเลยได้แบบนี้ก็ลองเอาไปดูนะครับว่าเป็นอ่าเหมือนเป็น checklist นะครับสำหรับการเลือกบ้านนะครับเพื่อนๆก็ใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับหรือใครแบบเฮ้ยโดนใจจริงๆจะเลี้ยงกาแฟหรือว่าจะ Super Thanks ให้ผมสักหน่อยก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็สรุปไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปใหม่ครับผมบ๊ายบาย
ฝากขายบ้าน คอนโด ด้วยทีมงานมืออาชีพ ติดต่อเลย